ผมจะมีคำถามดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อไม่ยกเลิกไม่ตั้งข้อสงวนสิทธิ์ยกเลิก จะเอายังไงกับ สิบเอ็ด จุดครับที่ไทยยึดกลับมาได้ ถ้าเขากล่าวอ้างว่าไทย ต้องถอยไป เพราะไม่ใช่พื้นที่ของไทยตามแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน ใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ผมถาม วันนี้กำลังจะถอนกำลังถอนอาวุธหนัก ผมเชื่อและผมได้ยินมากับหูว่าทหารบางคนเสียใจมากนะครับ เพราะนอกจากจะทวงคืนแผ่นดินที่ยังขาดอยู่กลับมายังไม่ได้แล้วเนี่ย แม้แต่พื้นที่ที่ยึดกลับมาได้ ในวันนี้ผมมั่นใจทหารไทยจะไม่ยอมถอย แต่กัมพูชาจะอาศัย เอ็ม โอ ยู ที่ไทยไม่สงวนสิทธิ์และไม่ยกเลิกการละเมิดร้ายแรงมาทำร้ายแผ่นดินไทยที่ทหารเขาเสียสละชีวิตเสียสละอวัยวะ และครอบครัวต้องเสียสละยึดมา สิบเอ็ด จุดให้มีความสุ่มเสี่ยง ตาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม รัฐบาลไทยจะทำยังไงครับ กับ สิบเอ็ด จุดที่ยึดกลับมาได้ ยังไม่นับจุดที่ประเทศไทยยังยึดกลับมาไม่ได้นะครับ อีกหลายจุดบริเวณจังหวัดจันทบุรีตราด อีกหลายพื้นที่ บางพื้นที่ในทัพภาคที่สองปราสาทตาควายปราสาทคณา และครึ่งหนึ่งของ บริเวณช่องอานม้า เราจะเสียอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะยึดกลับมาได้ทั้งที่เป็นแผ่นดินไทย และที่สำคัญผมจะถามตรงนี้เลยว่า ภูมะเขือเจ้ายังไงครับ ในเมื่อฝ่ายไทย ฝ่ายไทยไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะครับเนื้อแท้พลโทบุญสินพาดกลางยึดจุดสูงข่ม เพราะกัมพูชาละเมิดร้ายแรงต่อ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ทำร้ายชีวิตคนไทยแต่ทางการทหารยึดกลับทันทีเพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อประเทศไทยเราจะทำยังไงกับการที่กัมพูชาอาจจะอ้างข้อห้า ว่าไทยเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม นอกจากผิดตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้ว ธงภูมะเขือธงชาติไทย จะถูกรื้อไหมครับและใครรับหลักประกันได้ว่ากัมพูชาจะไม่อ้างแนวร่วมนานาชาติมากดดันประเทศไทยจากข้อนี้ ผมขอถามต่อว่ารั้วของประเทศไทยกำแพง ที่ มีพระเจ้าน้องยาเธอ ทรงเป็นประธานในกองทุนหทัยทิพย์ จากเดิมที่บอกว่าจะสร้างกลายเป็นขออนุญาตกัมพูชา กลายเป็นบอกว่าต้องรอ เจ บี ซี ซึ่งไม่รู้จะรอเมื่อไหร่ที่กัมพูชาจะยอม แล้วใครจะเป็นคนปกป้องทุ่นระเบิด ของฝ่ายไทยหลังจากนี้ แล้วใครจะเป็นคนป้องกันไม่ให้เกิดการข้ามแดนและตรงเจตนาที่คนไทยต้องการสร้างกำแพง เพื่อไม่ให้เกิดภัยคุกคามต่อประเทศไทยอีกได้อย่างไร ทั้งหมดเหล่านี้ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือว่า ประชาชนกำลังไม่เข้าใจว่าเรากำลังเผชิญหน้าอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้ ชัดเจนได้ว่าสงครามโลก ในภูมิรัฐศาสตร์ อเมริกากับจีนกำลังเผชิญหน้าและต่อรองกันอย่างรุนแรง เรื่องแร่หายาก ประเทศไทยกลับเปิดเฉพาะอเมริกาประเทศเดียวว่าจะทำความร่วมมือกัน แทนที่จะรักษาความสมดุลในฐานะประเทศเป็นกลาง เปิดพื้นที่แร่หายากสำหรับทุกประเทศ กลับกลายเป็นเลือกฝั่งอเมริกา ทั้งที่อเมริกาเขากำลังเผชิญหน้ากับจีนอยู่ในขณะนี้ อย่างนี้ประเทศไทยอยู่ในฐานะ ชักศึกเข้าบ้านหรือไม่ และประเทศไทยกำลังจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการเผชิญหน้า กับประเทศจีนมากยิ่งขึ้นหรือไม่ และจะกระทบต่อความสัมพันธ์อำนาจทางเศรษฐกิจที่อาจกำลังจะกดดันต่อประเทศไทยแรงกว่านี้หรือไม่ นี่คือความเป็นห่วงทั้งหมดต่อความ ลับหรือลึกลับในการเจรจากันกับกันกับไทยและกัมพูชาในครั้งนี้ครับ